สวัสดีครับนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนเกี่ยวกับลำดับเรขาคณิตนะครับ ซึ่งเป็นลำดับที่เราจะเรียนในชั้นม .ห้า เทอมหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเรียนนะครับชีตนี้นะครับที่ผมใช้ในการ บรรยายในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นชีตของคุณรัฐเซ็นเตอร์นะครับนะใครอยากดาวน์โหลดไปใช้นะครับ ก็ไปที่รัฐเซ็นเตอร์นะครับ ก็ขอขอบคุณ ชีตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะเรามาดูเลยนะครับ เกี่ยวกับ ลำดับเรขาคณิตนะครับ จะขอยกตัวอย่างลำดับเรขาคณิตนะครับ ก็อย่างเช่น สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของลำดับเรขาคณิต หรืออาจจะเป็น หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนสิบหก นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของลำดับเรขาคณิตนะครับ เราดูเรารู้ได้อย่างไรว่าลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ วิธีการ ดูว่าลำดับนั้นเป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่นะครับ ให้ดู ที่ ค่า r นะครับ ก็คือค่า r หายังไงนะครับ ก็คือถ้าเอา สี่ ตั้งหารด้วยสองนะครับ มันจะเท่ากับนะครับ แปด ตั้งหารด้วยสี่นะครับ หรือ จะเท่ากับ สิบหก ตั้งหารด้วยแปดนะครับ นะครับ มันจะเท่ากับ สอง หมดเลยนะครับ นะคือลำดับที่เป็นลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่าลำดับเรขาคณิตนะครับ ก็คือเอาพจน์ตรงเนี้ย ที่อยู่ข้างหลังนะครับ ตั้งหารด้วยพจน์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับ อย่างเช่นในที่นี้มันได้เป็นสองนะครับ ลำดับที่เป็นลักษณะนี้นะครับเขาจะเรียกว่าลำดับเรขาคณิตนะครับ แต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ไม่เป็นสองอาจจะเป็นสามเป็นสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่าไม่ใช่ลำดับเรขาคณิตแล้วนะครับ นะมันจะคงที่นะครับเป็นสองเป็นสองเป็นสองหรือถ้าเป็นสามก็เป็นสามหมดเลยนะครับ น่าจะคงที่เท่ากันหมดเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็หนึ่งส่วนสี่ตั้งนะครับ หารด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับ มันก็จะได้เป็นนะครับหนึ่งส่วน สองนะครับ นะหรือจะเอาหนึ่งส่วนสิบหกนะครับ ตั้งครับ หารด้วยหนึ่งส่วนแปดก็ได้นะครับ ก็จะได้คงที่นะครับคือหนึ่งส่วนสองนะครับ ลำดับที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าลำดับเรขาคณิตนะครับ โดยที่ไอ้ค่าพวกนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้คือสอง สอง สอง นะครับ อันนี้คือหารแล้วเมื่อกี้คือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองครับ ค่าพวกนี้นะครับ ก็คือเรียกว่าค่า r นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ r ก็เป็น สองนะครับลำดับนี้นะครับ r เป็น หนึ่งส่วนสองนะครับค่า r มีชื่อเรียกว่านะครับ อัตราส่วนร่วมนะครับนะซึ่งนะครับเราก็ต้อง ถ้ามี ลำดับเรขาคณิตมาให้นะครับเราต้องหา r ให้ได้นะครับหา r ให้ได้ นะนี่คือนะครับวิธีการสังเกตว่าลำดับนั้นนะครับเป็นลำดับเรขาคณิตหรือไม่นะครับก็คือ เอาตัวที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับหารด้วยตัวที่อยู่ข้างหน้าติดกันนะครับถ้ามีค่าออกมาเนี่ยเป็นค่าคงที่เท่ากันหมดเลยนะครับลำดับนั้นจะถูกเรียกว่า ลำดับเรขาคณิตนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับเรามาดู เอ่อ อย่างเช่นนะครับเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างนะครับ สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสองนะครับเป็นลำดับเรขาคณิตใช่ไหมครับ และคือค่า r เป็นสองนะครับค่า r เป็นสอง นะถ้าเราสังเกตดูง่ายๆนะครับเนี่ย พจน์ที่สองนะครับอันนี้คือพจน์ที่หนึ่งนะนี่พจน์ที่สอง พจน์ที่สองก็คือสี่นะครับมันเกิดจากเอาพจน์ที่หนึ่งคูณกับ r ใช่ไหมครับ นะ หรือพจน์ที่สาม ก็คือแปดเนี่ยมันเกิดจากเอาพจน์ที่สอง คูณกับ r ก็คือคูณกับสอง สี่ สองเป็นแปดนะครับ พจน์ที่สี่คือสิบหกนะครับเกิดจากเอาพจน์ที่สามก็คือแปด คูณกับสองก็กลายเป็นสิบหกนะครับอันนี้เราสังเกต เล่นๆนะครับนะ นะพจน์ที่ห้า สามสิบสองนะครับก็คือเกิดจากเอาพจน์ที่สี่ ก็คือสิบหกคูณสองก็กลายเป็นสามสิบสองนะครับนะ พูดง่ายๆก็คือนะครับพจน์ที่ สองนะครับ มันเกิดจาก เอาพจน์ที่หนึ่งนะครับ คูณกับค่า r นะเนี่ยอย่างเช่นสี่นะครับเกิดจากเอาพจน์ที่หนึ่งครับคูณกับ สอง สองคูณสองก็ได้เป็นสี่นะครับ พจน์ที่ สามนะครับ ก็เกิดจากอะไรครับเกิดจากพจน์ที่ สอง คูณกับ r ใช่ไหมครับ พจน์ที่สี่นะครับ พจน์ที่สี่ก็เกิดจากเอาพจน์ที่ สาม คูณค่า r ใช่ไหมครับ พจน์ที่ห้านะครับก็เกิดจาก เอาพจน์ที่สี่คูณกับ r ใช่ไหมครับ นี้นะครับเราดูนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นะครับพจน์ที่สามเนี่ย เกิดจากเอาพจน์ที่สองคูณกับค่า r ทีนี้พจน์ที่สองเนี่ย มันคือ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นผมก็แทนค่า เอ สอง ด้วย เอ หนึ่ง คูณ r เอ สอง ตัวนี้นะมันคือ เอ หนึ่ง คูณ r ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปคูณกับ r ตัวเนี้ย นะ คูณกับ r ตัวเนี้ย ก็จะเป็น a หนึ่ง r คูณ r ก็กลายเป็น r กำลังสองใช่ไหมครับ นะ ฉะนั้นเราจะได้ว่า พจน์ ที่สามเนี่ย ก็คือมีค่าเท่ากับ a หนึ่งคูณ r กำลังสองทีนี้เรามาดูพจน์ที่สี่บ้าง พจน์ที่สี่เกิดจากพจน์ที่สามคูณกับ r ใช่ไหมครับ พจน์ที่สามคือตัวเนี้ยเนี่ยพจน์ที่สามเราหาไว้เมื่อกี้ ก็คือเท่ากับ a หนึ่ง r กำลังสอง คูณกับ r สีเขียวตรงนี้นะครับ นะ ก็จะกลายเป็น a หนึ่ง r กำลังสองคูณ r กำลังหนึ่งคูณ r กำลังหนึ่งก็เป็น r กำลัง สามนะครับฉะนั้น a สี่นะครับก็เท่ากับ a หนึ่งคูณ r กำลังสามนะครับ นะ เอ ห้า นะครับพวกเราลองเดาซิ เอ ห้า คืออะไร นะครับ เอ สาม นะครับมันคือ เอ หนึ่ง คูณ r กำลังสองนะครับนะ เอ สี่ นะครับมันคือ เอ หนึ่ง คูณ r กำลังสามนะครับฉะนั้นถ้าให้เดา เอ ห้า เอ ห้า มันก็ต้องเป็น เอ หนึ่ง คูณ r กำลังสี่ใช่ไหมครับ เนี่ยตรงนี้มันจะสัมพันธ์กันนะครับมันจะลดลงหนึ่ง นะ ฉะนั้นถ้าให้เดา เอ หก ต่อนะครับ แน่นอนครับ เอ หก มันต้องเท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลัง ห้าใช่ไหมครับ เอ เจ็ด ก็ต้องเป็น เอ หนึ่ง r กำลังหกนะครับฉะนั้น เอ เอ็น คืออะไรล่ะ ก็เดาไม่ยากก็คือ เอ หนึ่ง คูณกับ r กำลัง n ลบหนึ่งแน่นอนนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับอันนี้เขาเรียกว่า พจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะครับก็คือสามารถหาได้จาก นะครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่ง นะครับนี่คือพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิต อ่ะ ทีนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู แบบฝึกหัดดีกว่านะครับอย่างเช่นแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ ก็ถามว่านะครับ ลำดับ ต่อไปนี้นะครับเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ จงพิจารณาว่านะครับลำดับใน ข้อใดต่อไปนี้นะครับเป็นลำดับเรขาคณิต ถ้าเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับจงหาอัตราส่วนร่วมก็คือหาค่า r นะครับ ข้อนี้นะครับถ้าเราเอาสี่หารสองนะครับได้สอง นะครับ หกหาร สี่นะครับ ไม่เป็นสองแน่นอนใช่ไหมไม่ใช่ หกหารสี่นะครับไม่เป็นสองแน่นอนเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ หกหารด้วยสี่นะครับ สอง สอง สี่ สอง สามเป็นหก สามส่วนสองใช่ไหมครับ เอ่อ ต่อไปนะครับ แปดนะครับหารด้วยหก สอง สี่ แปด สอง สามเป็นหกเป็นสี่ส่วนสามนะครับ นะครับจะเห็นว่านะครับลำดับนี้เนี่ยหารเสร็จแล้วนะครับมันได้ค่าไม่คงที่ได้สองบ้าง สามส่วนสองบ้างสี่ส่วนสามบ้างสี่ส่วนสามบ้างนะครับลำดับนี้นะครับมันไม่ใช่ ลำดับเรขาคณิตแน่นอนครับ เป็นลำดับอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ลำดับเรขาคณิตนะครับ นะ อ่ะ เรามาดูอย่างอื่นบ้างนะครับ ดูข้ออื่นบ้าง ข้อที่สองนะครับ ดูซิว่าเป็นลำดับเรขาคณิตไหม อ่ะสี่ตั้งหารด้วยหนึ่งเป็นสี่ สิบหกตั้งหารด้วยสี่นะครับสี่ สี่ สิบหกนะครับ หกสิบสี่ตั้งหารด้วย สิบหกนะครับสิบหก สี่เป็นหกสิบสี่ โอเคครับ ได้ r เป็นสี่นะครับคงที่เท่ากันหมดเลยนะครับ แน่นอนครับข้อสองนะครับเป็นลำดับ เรขาคณิตนะครับ ข้อที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมนะครับนะ อย่างเช่นข้อสามนะครับ สิบตั้งหารด้วยหนึ่งก็เป็นสิบนะครับ หนึ่งร้อยตั้งหารด้วยสิบก็กลายเป็นสิบ หนึ่งพันตั้งหารด้วยหนึ่งร้อยก็กลายเป็นสิบนะครับได้ค่าคงที่เท่ากันหมดเลยแน่นอนครับลำดับนี้ เป็นลำดับเรขาคณิตนะครับได้มีค่า r เป็นสิบนะครับก็คืออัตราส่วนร่วมนะครับมีค่าเป็นสิบ อ่ะ โอเคนะครับทีนี้นะครับข้ออื่นนะครับก็ลองทำทำดูเองนะครับไม่ยากนะตรวจสอบเองนะครับ ข้อสิบสามนะครับ สิบสามดูซิว่าเป็นเรขาคณิตไหม สอง เอ็กซ์ ตั้งหารด้วย x นะครับ ปึ๊บปึ๊บ x ตัด x เหลือสอง ใช่ไหมครับ สาม เอ็กซ์ ตั้งหารด้วย สอง เอ็กซ์ ปึ๊บปึ๊บได้สามส่วนสองนะครับแน่นอนครับไม่ใช่เรขาคณิตแน่นอน นะครับ อ่ะโอเคนะครับมาดูข้อ ข้อสองใหญ่นะครับ ข้อสองใหญ่เขาบอกว่านะครับ จงหา สูตรพจน์ทั่วไปนะครับ ก็คือหา เอ เอ็น นั่นเองนะครับ ของลำดับต่อไปนี้นะครับ จงหาสูตรพจน์ทั่วไปนะครับคำว่าสูตรพจน์ทั่วไปหรือ เรียกสั้นๆว่าพจน์ทั่วไปก็ได้นะครับก็คือหา เอ เอ็น นั่นเองนะครับ นะมาดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง เขาให้ลำดับห้า สิบห้า สี่สิบห้ามานะครับ เราลองเช็คดูซิว่าลำดับนี้มันคือลำดับอะไรนะครับ สิบห้าตั้งหารด้วยห้าเท่ากับสามนะครับ สี่สิบห้าตั้ง หารด้วยสิบห้า สามนะครับ แน่นอนครับ หารออกมานี่เป็นสามหมดเลย เป็นสามหมดเลยนะครับ ก็แสดงว่าลำดับนี้นะครับ มันเป็นลำดับเรขาคณิตแน่นอนนะครับ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับนะ สิ่งที่เรารู้ต่อไปอีกก็คือลำดับเรขาคณิตนั้นนะครับ มันมีสูตรพจน์ทั่วไปก็คือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ อันนี้คือเราต้องรู้แล้วนะครับนะถ้ามันเป็นลำดับเรขาคณิต มันจะมีพจน์ทั่วไปเป็นอย่างนี้นะครับฉะนั้นให้หา an นะครับ เราก็แทน เอ หนึ่ง ลงไป เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่งมีค่าเป็นห้านะครับ ก็แทนลงไปเลยนะครับ เป็นห้านะ r เมื่อกี้เป็นสามก็กลายเป็นห้าคูณสามกำลัง n ลบหนึ่งนะครับนะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบนะครับ an เท่ากับห้าคูณกับสามกำลัง n ลบหนึ่งครับ ได้แล้วคำตอบนะนี่คือพจน์ทั่วไปของลำดับนี้นะครับต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเขากำหนดลำดับนี้มาให้ครับนะเอายี่สิบสี่ตั้งหารด้วยสี่สิบแปด สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ สิบสอง สี่เป็นสี่สิบแปด สอง หนึ่ง สอง สอง สองเป็นสี่นะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนสองเอาสิบสองตั้งหารด้วยยี่สิบสี่ สิบสองหารด้วยยี่สิบสี่ สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ได้ค่าคงที่เท่ากันหมดเลยนะครับ ฉะนั้นลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิต เขาให้หาสูตรพจน์ทั่วไปก็คือหา an แน่นอนครับ มันเป็นลำดับเรขาคณิต an ต้องเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่ง แทนค่า เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่งคือสี่สิบแปดนะครับ r คือหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็จะได้สี่สิบแปดคูณกับหนึ่งส่วนสองนะครับ ทั้งหมดยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับนะก็ตอบแค่นี้ก็ได้นะครับนะครับ ได้ละสี่สิบแปดคูณหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ นี่คือสูตรพจน์ทั่วไปของลำดับในข้อสองนี้นะครับอ่ะสองข้อน่าจะพอแล้วนะครับนะส่วนข้อสามกับข้อสี่เราก็ลองทำเองบ้างนะครับ ไม่ยากนะครับทำไม่ได้ก็ถามได้นะครับ ถามได้ครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามจงหาพจน์ที่เจ็ดนะครับ ก็คือหา เอ เจ็ด นั่นเอง หา เอ เจ็ด ของลำดับนี้ ถ้าเราเช็คดูลำดับนี้นะครับ มันเป็นลำดับเรขาคณิตใช่ไหมครับ โดยมีค่า r เท่ากับ สี่ตั้งหารด้วยสอง ค่า r เป็น สอง นะครับ นะ หาข้อที่เจ็ดนะครับ ลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ เมื่อกี้นะครับ ลำดับเรขาคณิตมีพจน์ทั่วไปคือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งใช่ไหมครับ ฉะนั้นให้หา เอ เจ็ด นะครับ เราก็แทน n เป็นเจ็ด เอ เจ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง คือสอง r คือสอง ก็เป็นสอง ยกกำลัง n ลบหนึ่งคือเจ็ดลบหนึ่งนะครับ ก็คือพจน์ที่เจ็ดเนี่ยแทน n เป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดลบหนึ่งก็เหลือหก ก็เป็นสองคูณสองกำลังหกนะครับ อันนี้คือสองกำลังหนึ่งนะครับ ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกัน ก็เป็นสองกำลังเจ็ด สองกำลังเจ็ดก็เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ ฉะนั้นพจน์ที่เจ็ดของลำดับนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ก็ทำเหมือนข้อที่สามนะครับ กำหนดลำดับนี้มาให้นะครับนะครับ มองคร่าวๆก็น่าจะรู้ว่าเป็นลำดับเรขาคณิต หาค่า r ก่อนนะครับ r เท่ากับลบ เอาสิบแปดตั้งหารด้วยลบห้าสิบสี่นะครับ เอาแม่อะไรตัด เอาแม่สามนะ แม่เก้าก็ได้ เก้า สอง สิบแปด เก้า หก ห้าสิบสี่ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สามเป็นหก r เท่ากับลบหนึ่งส่วนสามนะครับ ให้หา เอ เจ็ด นะครับ ก็หาเหมือนข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับ เอ เจ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง r กำลังเจ็ดลบหนึ่งใช่ไหมครับ เอ หนึ่ง คือหนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสอง คูณกับ r คือลบหนึ่งส่วนสามครับ ยกกำลังเจ็ดลบหนึ่งคือยกกำลังหกนะครับ นะ เอ่อหนึ่งส่วนสามกำลังหกนะครับ หนึ่งส่วนสามกำลังหกเป็นเท่าไหร่เอ่ยนะครับ ก็แน่นอนครับ ยกกำลังเลขคู่ต้องออกมาเป็นบวกนะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าใช่ไหมครับนะถ้าผมบวกเลขผิดก็แก้เองนะครับหนึ่งส่วนเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าน่าจะไม่ผิดนะครับเอาแม่สามตัดก่อนง่ายๆสามห้าสิบห้า สามห้าสิบห้า สามสี่สิบสอง สามสองเป็นหก สามสี่สิบสอง สามสามเป็นเก้า เอาแม่ แม่สามอีก สามหนึ่งเป็นสาม สามหนึ่งเป็นสาม สามแปดยี่สิบสี่ สามแปดยี่สิบสี่ สามหนึ่งเป็นสามนะครับ ก็เหลือสิบแปดกับแปดสิบเอ็ด เอาไม่เก้าตัด เก้าสองสิบแปด เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็เหลือสองส่วนเก้านะครับ ฉะนั้นพจน์ที่เจ็ดคือสองส่วนเก้านะครับ อ่ะ ข้อห้ากับข้อหก ผมจะทำข้อที่ห้าให้ดูแล้วกันนะครับ ข้อที่หกก็ทิ้งเอาไว้เป็นการบ้านนะครับ เอาไว้ไปทำเองนะครับ ข้อที่ห้าให้หาพจน์ที่สิบคือหา เอ สิบ นะครับ ลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตแน่นอนนะครับนะฉะนั้น A หา R ก่อน หา R ก่อน R เท่ากับ หนึ่ง ส่วน เก้า รูทสามนะครับ หารด้วยหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับ ฉะนั้นก็คือหนึ่งส่วน เก้า รูทสามคูณกับ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ฉะนั้น R คือ สาม ส่วนรูทสามนะครับ สาม ส่วนรูทสาม เราต้องการทำให้ตัวส่วนไม่ติด square root เอารูทสามคูณเข้าทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะเป็นสามรูทสาม อันนี้รูทสามคูณรูทสามกลายเป็นสามนะครับ สามตัดสามก็กลายเป็นรูทสาม ฉะนั้นข้อนี้นะครับมี r ค่า r เนี่ยเท่ากับรูทสามนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับหา a สิบ a สิบ ก็ต้องเท่ากับ a หนึ่ง r กำลังสิบลบหนึ่งนะครับ แทนค่าลงไปเลย a หนึ่ง คือเศษหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด r คือรูทสามนะครับ ก็เป็นรูทสามกำลังสิบลบหนึ่งก็คือเหลือเก้าใช่ไหมครับ หาตรงนี้นะครับ หาตรงนี้ อ่ะ หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดคูณกับรูทสามกำลังเก้านะครับ เราก็หาง่ายๆก่อน รูทสามกำลังแปดเป็นเท่าไหร่นะ รูทสามตัวนี้มันคือสามกำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ รากที่สองของสามก็คือสามกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณกับแปดปึ๊บ ก็เอาสองไปตัดแปดก็เหลือสี่ฉะนั้นเหลือสามกำลังสี่ สามกำลังสี่คือแปดสิบเอ็ด ฉะนั้นรูทเนี่ยรูทสามกำลังแปดก็มีค่าเป็นแปดสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ฉะนั้นรูทสามกำลังเก้าก็ต้องเป็นแปดสิบเอ็ดคูณกับ รูทสามใช่ไหมครับ อันนี้คือรูทสามกำลังแปดใช่ไหม อันนี้คือรูทสามกำลังแปดนะ คูณกับรูทสามอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็นรูทสามกำลังเก้าใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราจึงได้ว่า เอ สิบ เนี่ยนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด รูทสามกำลังเก้าคือแปดสิบเอ็ดคูณรูทสามใช่ไหมครับ ทำไม่ทันนะ ก็แน่นอนครับตัดทอนได้ เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสามยี่สิบเจ็ด สามหนึ่งเป็นสาม สามสามเป็นเก้า สรุปแล้วคือเหลือสามคูณกับรูทสามนะครับ ฉะนั้นพจน์ที่สิบคือสามคูณกับรูทสามนั่นเองนะครับ สามคูณกับรูทสามนั่นเอง อ่ะ ข้อนี้นะครับทิ้งไว้เป็นการบ้าน ข้อที่เจ็ดนะครับ ต่อไปข้อที่แปด ข้อที่แปดนะครับ ข้อ